สวัสดีค่ะผักบุ้งนะคะ วันนี้ผักบุ้งก็จะมาเผยเคล็ดลับดีๆนะคะ ได้รับการสนับสนุนจาก SD2 foryou สวยรวยบุญนะคะ ว่าเนี่ยผักบุ้งเนี่ยทำงานในแต่ละวันนะคะ ก็ต้องไปเจอมลภาวะแล้วก็แต่งหน้าทุกวันด้วยโปะโปะโปะเข้าไปเนี่ยอุดตันรูขุมขนมาแล้วนะคะ อย่างที่เห็นว่าคือผักบุ้งเป็นสิว เขาบอกว่าสปาหน้าผลไม้สดจาก SD2 foryou สวยรวยบุญเนี่ยช่วยขับสิ่งสกปรกบนใบหน้าผักบุ้งให้ออกไปหมดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือมลภาวะช่วยได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามาร์กจากสปาหน้าสด SD2 foryou นะคะเขาจะช่วยให้หน้าผักบุ้งใสได้แค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนในการสปาหน้าผลไม้สดนะคะจาก SD2 foryou สวยรวยบุญก็ง่ายๆเลยนะคะตักสปาหน้าใส่มืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใช้2นิ้วนี้นะคะ ทาลงไปบนใบหน้าเลยค่ะ นี่ ทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เว้นรอบดวงตาแล้วก็รอบปากนะคะ เพราะว่าบริเวณรอบดวงตากับปากเนี่ยจะอ่อนโยนที่สุดนะคะ เว้นนางเอาไว้ ทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราสปาหน้ากันครั้งละ 400 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ซื้อเป็นคอร์สนะคะ ก็จะลดเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับ SD2 foryou สวยรวยบุญนะคะ ร้านของเราก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลย คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจแวะมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะเนี่ยพอกแล้วก็เว้นเอาไว้นะคะ รอบดวงตากับรอบปาก 20 นาทีนะคะ โอเค ผักบุ้งเนี่ยรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็หน้าหมองด้วย ทากันแดดแล้วหน้าก็ยังหมองอยู่ นะคะสำหรับใครที่มีสิวเยอะๆนะคะ ตรงไหนเป็นสิวของผักบุ้งจะเป็นสิวตรงคางนะคะ ก็แต้มหนาๆไปได้เลย มันจะช่วยดูดสิวออกมาด้วยนะคะ สิวก็จะยุบด้วยนะ นี่เลย ผักบุ้งก็จะมีสิวเซียนตรงจมูกด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนจะมีปัญหาด้านสิวเซียน ตรงบริเวณจมูกนะคะ พองลงไปเลยค่ะ เยอะๆ มันจะช่วยดูดสิวออกมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สปาหน้าสดจาก SD2 foryou สวยเลยบุญจะเจ๋งแค่ไหนอีก 20 นาทีมาเจอกันค่ะ หน้าแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างแล้วเราจะดูกันนะคะ ว่า มาร์คของนะคะ SD2 foryou สวยเลยบุญเนี่ยจะได้ผลไหมนะคะขั้นตอนการล้างหน้าของเราก็จะใช้สบู่โลตัสนะคะ ที่อยู่ในมือก็จะเป็นสบู่โลตัสเหมือนกัน อันนี้เป็นก้อนเล็กนะคะ อันนี้เป็นก้อนใหญ่ แพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า สบู่ของเราก็ทำจากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ สบู่โลตัสเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผักบุ้งก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ หน้านุ่มมาก แต่ยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าให้สะอาดก่อน รู้สึกว่าหน้านุ่มมากค่ะ หน้าโล่งเลย รู้สึกเบามาก ดูกันนะคะ ดีขึ้นไหม หน้าใสขึ้นใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ มาร์คของ SD2 foryou สวยรวยบุญค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ล้างหน้านะคะ ด้วยสบู่จาก SD2 foryou ตอนล้างหน้าก็ลืมตาอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่าไม่แสบตาเลย สบู่ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ปกติจะแสบตาจะลืมตาไม่ได้ แต่อันนี้เราลืมตาด้วย แล้วก็ล้างหน้าไปด้วย ไม่แสบหน้าเลย แล้วพอล้างเสร็จปุ๊บ รู้สึกว่าหน้านุ่มค่ะ แล้วก็หน้าเบา หน้าโล่งมาก รู้สึกสดชื่นนะคะ เฟรชมาก นี่แหละค่ะ SD2 foryou สวยรวยบุญค่ะ คือโชคดีมากอย่างหนึ่งนะคะ ตอนแรกผักบุ้งคิดว่าจะไปฉีดโบท็อกซ์ตรงรูขุมขนตรงนี้นะคะ ให้รูขุมขนมันเล็กลง แต่พอได้มาลองสปาหน้ากับ SD2 foryou แล้วเนี่ยค่ะ รูขุมขนเล็กลงมากเลย ไม่ต้องไปโบท็อกซ์แล้วนะคะ โชคดีมากๆเลย ไม่แพง ไม่แพงด้วย แล้วสิวก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สิวจะหลุดแล้วนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ เห็นผลทันทีเลยนะคะ กับสปาหน้าจาก SD2 foryou สวยรวยบุญค่ะ จะเป็นขั้นตอนการทาเซรั่มนะคะ จาก SD2 foryou สวยรวยบุญนะคะ ผักบุ้งเนี่ยมีใต้ตาคล้ำมากนะคะ แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยใช้ได้หมดทุกส่วนบนใบหน้าเลยแม้แต่ใต้ตานะ เพราะว่าอ่อนโยนนะคะ ไม่กัดผิว แล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่มีหลุมสิวก็ช่วยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นด้วย Anti Aging นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุ 30 อัพแล้วค่อยใช้นะ อายุ 18 ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ริ้วรอยเริ่มมาแล้ว นี่ 20 กว่าๆริ้วรอยก็มาเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะจ๊ะ อันนี้บีบใส่นิ้วก่อนนะคะ โอเค มาแล้วจ้า ขออนุญาตวางนะคะ ก็จะได้มาแล้ว เนื้อเซรั่มก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ ก็ทาใต้ตานะคะ นี่เลยวน3รอบนะคะ แล้วก็ ยกหางตาขึ้นนะคะ แล้วก็วนอีก2รอบจ้า 2นะคะ แล้วลำดับถัดมานะคะ ก็จะแต้มนะคะ ตรงหน้าผากนะคะ นี่เลย แล้วก็ ดึงขึ้นค่ะ นี่ ทาครีมต้องดึงขึ้นนะคะ อย่าดึงลงนะคะ ไม่งั้นเหี่ยวหมดนะคะ ดึงขึ้นเลย โอเคค่ะ อีกหนึ่งส่วนนะคะ เราทา5จุดค่ะ แต่ว่าเซรั่มของเราเนี่ย ถ้าแห้งแล้วมันจะดึงไม่ได้นะคะ ก็ต้องทาทีละจุดเนาะ โอเคค่ะ เสยเลยนะคะ เสยขึ้นเลย ด้านนี้ ต้องเสยขึ้นตอนเซรั่มยังไม่แห้งเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะ ไม่งั้นถ้าเสยตอนแห้งแล้วก็ไม่มีผลอะไรนะคะ สามารถเก็บแก้มได้ด้วย เราจะมาต่ออีกหนึ่งส่วนกันนะคะ เป็นแก้มค่ะ เอาขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยนะจ๊ะ นี่ นะคะ ทาสองข้างพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ แก้ม เพราะว่าเราทาไปในทิศทางเดียวกันเนาะ นี่ ดึงขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ขอบุ้งแก้มเยอะ ขอเก็บแก้มหน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นคางนะคะ สุดท้ายแล้ว เก็บคางนะคะ เซรั่มหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่แสบด้วย นี่ทารอบตาไปก่อนแล้ว แต่รอบตายังไม่แสบเลย เดี๋ยวขอเติมคางนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเซรั่มจาก SD2 foryou นะคะ ทาได้ทุกส่วนของใบหน้าจริงๆไม่แสบเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ จาก SD2 foryou นะคะ เป็นแป้งโฟมนะคะ ตัวนี้จะเป็น 3 in 1 เลย จะเป็นครีมบำรุงกันแดด แล้วก็เป็นแป้งไปในตัวด้วย ไม่ต้องทาแป้งตามก็ได้นะคะ สวยครบจบในกระปุกเดียวเลยค่ะ ขั้นตอนการทาก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย เหมือนเซรั่มเลยนะคะ เราจะมาดูเนื้อครีมกันนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ จะมี2สีนะคะ ขออนุญาตวางนะคะ ขั้นตอนการทาก็แต้ม5จุดนะจ๊ะ นี่เลย เกลี่ยหน้าผากก่อนเลยนะคะ คือเบามาก เหมือนทาแป้งเลย แต่ที่ในกระปุกนี้จะเป็นครีมนะคะ นี่นะคะ ไม่เหมือนทาครีมเลยค่ะ ความรู้สึกไม่เหมือนครีมทั่วไปที่เคยทานะคะ อันนี้ก็ตรงจมูกนะคะ ก็ไล่ขึ้นไปเลย ชื่อ หน้าดูวิ้งมาก ตรงคางก็จะมี รอยแดงสิวนะคะ ตรงแก้มขอเติมนิดนึง เพราะแก้มเยอะมาก นี่ค่ะ ก็ สวยขึ้นเหมือนกัน เฮ้ย รูขุมขนเนียนเลยอะค่ะ ดูค่ะ นี่ รูขุมขนเนียนขึ้นเลย เนียนเลย ดูข้างนี้ทาแล้ว ข้างนี้ยังไม่ได้ทา คนละแบบกันเลยอะค่ะ เนียนมาก ไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าเนียนมาก ตรงนี้หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวสีมันจะไม่เท่ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าวิ้งไหมเอ่ย นะ นี่แหละค่ะ แป้งโฟมจาก SD2 foryou สวยรวยบุญ กระปุกเดียวเนี่ย สวยครบจบเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะมาดูผลความแตกต่างก่อนใช้กับหลังใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์จาก SD2 foryou สวยรวยบุญกันนะคะ ปกติผักบุ้งเป็นคนที่ถ้าไม่แต่งหน้าออกจากบ้านก็จะไม่มั่นใจนะคะ แต่งหน้าเป็นชั่วโมงเลยนะคะ คนรอก็รอไปนะคะ ต่อไปนี้ก็คงไม่ต้องแต่งหน้าแล้วนะคะ ถ้าหน้าสดแบบว่าใช้เรื่อยๆก็คงจะยิ่งสวยขึ้นนะคะ เด็กไปอีก10ปีเลยนะ เดี๋ยวเราจะเผยหน้าสดออกจากบ้านกัน ไม่ต้องรอเวลาแต่งหน้าด้วยนะคะ สวยรวยบุญกับ SD2 foryou ค่ะ ได้ลองแล้วติดใจค่ะกับผลิตภัณฑ์จาก SD2 foryou สวยรวยบุญนะคะ วันนี้เลยตัดสินใจนะคะเอากลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ1ชุด ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากสวยหน้าสดออกจากบ้านไม่ต้องแต่งหน้าแบบมั่นใจนะคะ ก็มาสวยรวยบุญกับ SD2 foryou กันได้ค่ะ inbox มาได้เลยนะคะ